สวัสดีครับสำหรับหน้า draft ตรงนี้ผมไม่ได้คิดอะไรมากนะครับแค่ยีน่าเลยเข้ากับเฮเลนหรือว่าเข้าไปหาพวกสจวตเฮเลนไปยืนอยู่กับพื้นที่ในรอบๆตัวของเพื่อนเขาใช่ไหมไม่เวลาคิวอะไรหรือว่าใน fight ใหญ่อะไรอย่างนี้ครับอารมณ์คล้ายๆกับเล่น support แล้วเอายิปเน็ตมาตบรวบทีเดียว นั่นแหละประมาณนั้นเลยครับยืนกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ยีน่าชอบยิปเน็ตชอบนะครับ สำหรับ rune นะครับผมก็สับเปลี่ยนลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับบางทีก็จะเป็น rune เจาะร้อยบางทีก็จะเป็น rune ห้อยคีขึ้นมา2 เม็ดนะครับ
Rather burn this heart to shine the righteousness of 1,000 years.
แล้วแต่ ชอบเลยครับทุกคน เฮ้ อีคีมันก็ดีในบางจังหวะที่อยู่ดีเฮ้ยคลิกมันก็แรงไปเลยนะครับแล้วก็วันนี้ เจอมูลาดเขาเอาแบบมูลาดมาเล่นกับเรานะครับถามว่าเราขัดได้ไหมก็ค่อนข้างยากนะครับโดยใช้
The first is for the destiny of heaven,
skill 2 รำนี่ผมทำไม่ค่อยเป็น <laughs> แต่อาจจะได้อยู่
and the second is for the common people.
ในบางจังหวะอาจจะได้อยู่ รอเคเลเลยครับเลเวล1มูลาดแรงนะครับคือเรียกได้ว่าเทพเลยแหละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เรียกว่าอาจจะโดน first blood ซะได้ ถ้าไม่ระวังกันนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพื่อนลงมาช่วยเลยเป็น combo คู่กลาง
The sky,
หมิงกับ
the rivers and seas carry the land.
อีกี้ อีกี้เป็นผู้ชายนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นผู้หญิง <laughs> แล้วอีกี้นี่เป็นสกอยเนี่ย ตามเพลง อีกี้ถ้าเป็นสกอย ส่วนตัวผมนั้นถ้าเป็นสกา เนี่ยไปทางเลเก้ซะละ
The heart and spirit of the people.
เอาแล้วมีกด warp นิดนึง
Neither heaven nor earth can match.
<laughs> ดูได้แบบนี้มี warp ช็อตช็อตช็อตไม่มานะครับ ขออนุญาตตัดหลังนะครับ ส่วนด้านบนจะเล่นกันแล้วโอ้โหมูราดเป็นตรงกลางด้วยแบบนี้ เริ่มไป take กลางเลยมูราดจะเวล4เลยครับไป take กลาง
Rather burn this heart to shine the righteousness of 1,000 years.
แต่ว่า jungle เราดักทางกลับครับเราดักทางข้างบน จะไปข้างหน้าหรือว่า
ถูกโจมตี
เฮ้ยเป็นไงไหมลูกยีน่าหน้าหนูกระแทกกำแพงแบบเป็นไรไหมลูก
Counting the victories and defeats of the military.
เสียเชิงคือ
They are just flowing eastward with glory.
เสียเชิงฮีโร่พอได้เสียเชิงคือได้หมดกันเลย กด skill 2ไปแล้วสำหรับโจ๊กเกอร์เราก็ดูแค่ว่า
Clear and bright.
เขา 2ไปหรือยังนะครับ หรืออาจจะไปเล่นให้เพื่อนก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเกมนี้เราจะออกเป็นสายไหนดีนะครับ
Unstoppable.
แต่ว่ากายภาพมันแรงเกินไปก็อาจจะออกของกันสักชิ้นหนึ่ง ยีน่าเลือกออกของกันได้ชิ้นหนึ่งนะครับถ้าเราเอา Curse of Death มาละ
Clear and bright, like the glow of the blazing sun.
จะได้คิดตั้งแต่
In the long night of hanging silence,
หน้าล็อบบี้ว่าเอ้ย damage มันหนักเกินไปเราอาจจะไปเล่นสายพลังแฝงเขียวอะไรอย่างนี้ตั้งแต่
bright and clear, like the glory of the bright moon.
หน้าล็อบบี้เลยนะครับ แต่เกมนี้ก็เน้นแรงไปเลยแค่ออกของชิ้นเดียวก็พอ ถ้าออกสองกันผมคิดว่า
Willing to give up his body
damage ในการเอาพลังแฝง Curse of Death อุ้ย
to God the sword
จุดพลิกผัน damage ในการเอา
point.
Curse of Death มามันจะไม่ค่อยสำคัญกันเท่าไหร่นะครับ โอ้ พริ้ว แต่ว่าเพื่อนเราก็รู้ส่งเหมือนกันนะเรารอผลัก ปึ๊บปั๊บปึ๊บนี่
Glory of the bright moon.
ไม่ได้เอาแบบพวกตัว เอาโอเมนมาขังเอาฉีมาผลักก็จะเล่นอีกสไตล์หนึ่งนะครับสไตล์ต้องเข้าหาตัวเขาให้ได้ ซับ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  ปู่เดินเร็วจัด ปู่ไฟโอ้โหปู่ไฟเสีย flicker ครับ เดี๋ยวเราได้ blink เข้ามาเลย
Like the glory of the bright moon.
รอได้เพื่อน เห็นเพื่อนจะได้แล้วเสีย flicker ไปแบบนี้
Like the glow of the blazing sun.
โอเค งั้น ยังไงสิ ทำไมกลับเดี๋ยวผมจะไปต่อโอเคไม่กลับมาขออนุญาต Fast and Furious <laughs> วิป่าเล่นดีป่าเล่นดีป่าเล่นดีครับ ถ้าช่วงนี้ผมเจอคีร่าผมกลัวแทบทุกคนเลย ไม่เล่นเก่งทุกคนเลยผมบอกตรงแล้ว skill play แบบว่า นู่นนี่นั่นคีร่าโหดจัดนะครับ เฮ้ยขอโทษได้ไหมเพื่อนไปละ ตอนนี้คีตีป้อมแตกละเฮ้ยแซบเราแจงเข้ามาเฮ้ยแซบ ปึ๊บอะ ขอโทษด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เวลาผม stream แล้วเพื่อนๆก็บอกว่าเล่นกัน ไม่ค่อยเป็นนะครับตอนแรกผมก็เล่นยีน่าไม่เป็นนะตั้งแต่เขามาแรกๆเลยนะครับ ต้องเรียกได้ว่า combo มันลำบากจัด
Glory of the bright moon.
แซบ ติดป้ายปุ๊บ โอ้โห reflex วัยรุ่นช้าไปหน่อยครับไม่ได้ว่าช้าไปหน่อยก็ว่าช้าเลยหรือถ้ากด ulti ตั้งแต่แรกก็น่าจะตามได้แล้ว วอน GM ว่าโคตรหินตัวนี้ผมข้ามไม่เคยได้เลยนะครับตั้งแต่ทำคลิปมาหลายๆคลิป หินตัวนี้ไปทำผมดูแย่ตลอด ว่าแย่จ้า ไปก็ต่อที่ดิมิเชอร์เลยแล้วกันนะครับ คราวนี้ ผมบอกเพื่อนๆว่าจะออกเป็นสายแทงนิดนึงใช่ไหมออกของการชิ้นหนึ่งเพราะฉะนั้นเล่นสายเจาะเดียวนะครับเล่นสายเจาะเดียวแล้วก็ไปออกพวกดิมิเชอร์พวกนู่นนี่นั่นเลยนะครับ เอาไปตามสูตร ไอ้ยา <laughs> กดติเขาไม่ได้กันนะ กดติเขาไม่ได้กันนะครับ ซุปแดนมาเดซาวู เดซาวู Interesting มาแชร์พี่ฟัง โอ้กลับบ้านดีกว่าครับตรงนี้ โอ้เพื่อนหิวให้เราเล่นต่อครับ <laughs> เป็นหมิงไงเราก็ไปห้าวต่อโอ้เดี๋ยวฟ้าขึ้นแบบนี้ ฟ้าขึ้นแบบนี้เอาเลยเพื่อน ล้าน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 ไวๆแบบบ้องไวๆแบบบ้อง ไม่ใช้อย่างไรนะครูเดา หมอผักครับ ปั๊บเดี๋ยวมันพักจากนี้พักจะทำ รอเขาจนล่าสุด โอ้จรวดผ่านหน้าครับไปเลย สวัสดีครับท่านสมาชิกซ้ายครับผมตอนนี้เลี้ยวซ้ายหักพวงมาลัยมาซ้ายครับ ก็ทางตรงอย่างเดียวอย่างเดียว ไม่ ทรงนี้เลย อุ้ยโอ้โหขออนุญาต Fast and Furious นะครับ ทรงนี้เลยเอเมเอ้ยไม่ใช่เอมิลี่เฮเลนมันจะยืนอยู่กับเพื่อนใช่ไหมเวลาฮิวอ่ะประมาณนั้นเลยนะเราก็เข้าไปตรงกลางแบบระเบิดไฟเลยตุ้มเดียวตุ้มเดียวนะฮะ ขอแค่ยืนให้ได้แค่นั้นพอ และตอนนี้นะครับผมว่า จะเล่นเป็นสาย เดี๋ยวขอลองคิดดูก่อนแล้วกันแต่ว่าตอนนี้เราบิวสายเจาะ2เจาะแรงแล้วนะครับ2เจาะแรง สาย2เจาะ สาย2เกาะแรง ไปหมดแล้ว วายนึกว่าจะกลับมา เราทำเป็นแบบว่าไม่รู้นะครับวัดตรงนี้ฟึบอาจจะ คือถ้าทำเป็นรู้อ่ะ มันจะมีลำแสงอำมหิตนะครับหรือว่าออร่าแบบอยากฆ่าอะไรอย่างงี้เนาะเขาจะหนีได้แล้วเราทำเป็นไม่รู้ก่อนเราทำเป็นไม่รู้ก่อนเลย
Like the glow of the blazing sun.
ไม่เขาจะตุกติกแบบกด skill หนึ่งหนีนะครับ ตั้งแต่เรามาเลย
Like the glory of the bright moon.
ก็แล้วแต่นะประมาณ มาตรงนี้เราได้ Enchant หมาม่วงปล่อยที่ด้านตรงกลางเลยครับ ถ้าทรงๆผมคิดว่านะซ้ายมันได้แล้วขวามันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราทำป้อมไป งั้นตีป้อมเลย เราทำป้อมซ้ายเราทำป้อมขวาไปแล้วใช่ไหมคราวนี้ตรงกลางมันเอาออกยากมากแรงประมาณแบบว่าซูพิมพ์ขึ้นเนี่ยเขาไม่ค่อยเอาตรงกลางแตกนะครับเราปล่อยกลางเลย <laughs> ฟิกเกอร์บาร์ แล้วแต่สังวะที่เราจะเล่นเลย ขออนุญาตตามนะ Fast and Furious เรียดครับผม โอเค เลนกลางก็ได้ล่วงลงไปแล้วนะครับคราวนี้ ถามว่าเอ้าทำไม กลาง เขาไม่ชอบให้แตกกันนะพี่ก็เวลากลางแตกใช่ไหมเราจะเข้าซ้ายง่ายมากเราจะเข้าขวาง่ายมากตอนที่เราบีบฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขาอาจจะมาหลบอยู่ตรงกลางอะไรอย่างงี้นะครับมันจะไม่มีที่หลบ มันจะไม่มีป้อมและมันเลยง่ายต่อการเข้าซ้ายเข้าขวาหรือว่าบีบศัตรูเนี่ยครับ บีบ map บีบ map เล่น map เขินว่าเวลาเพื่อนแบบมายืนด้วยกันผมก็ไม่รู้จะทำอะไรถ้าเป็นปกติผมก็จะไปทำเลยนะผมขอแยกนะเพื่อน มันต้องแยกด้วยกันทำเลยนะ แบบล่างไม่ได้ทำนู่นนี่นั่นโอเคเพิ่งเก็บฝาไปเลย ลงมาตอนนี้เราสู้ได้แล้วนะครับ เราสู้อ้อยได้แบบสบายๆไม่มี punish
Blazing sun.
แรงไปเลยดีกว่าตอนนี้ ถ้าเกมมันมาทรงนี้แล้วนะครับผมเป็น Fast and Furious ละ
Heaven.
แรงไปเลยจ้า
Like the glow of the blazing sun.
3,600กับการที่เราประกบดาบ แม่ แล้วเราปิดหลังไงเหมือนปิดทองหลังพระแดดเข้าไป ถึง
Like the glow, quell the
เมม
fires in all directions.
ขอแค่ skill หนึ่งยีน่าให้โดนนะครับ โอ้ตัวนี้น่าจะเล่นไม่ได้ น่าจะเล่นไม่ได้ถอยดีกว่า skill หนึ่งยีน่าจริงๆระยะมันอ่ะมันจะมีแค่ขอบระยะของมันใช่ไหมเวลาที่เรากด skill หนึ่งมันจะไกลแค่ไหนนะครับแต่ว่าเพื่อนๆต้องกะระยะตอนที่มัน dash ด้วยนะครับ มันไม่ใช่แบบว่ากะ skill หนึ่งแล้วมันไกลแค่นั้นมันต้อง dash เข้าไปอีกนะมันไกลกว่าระยะจริงนะครับปึ๊บนี่อะไรอย่างเงี้ยสกัด มันจะแอบไกลกว่านิดนึงนะครับ ลองกะกันดู แล้วบีบมาล่างแบบนี้ล่างแบบนี้ กดอติติ อุ้ยแล้วหลบอย่างเท่ แล้วจะมาเท่อย่างจัด โอ้โห วันนี้เอาอ่ะวันนี้เอาเลยวันนี้เอาเพลย์ครับ ใน stream นี่เอาโยน แต่ว่า เท่าที่ดูหรือว่าไปฟังนักแข่งมาเขาบอกว่ายีน่าเป็นตัวกากในการแข่งเลยนะแต่ผมคิดว่าใน rank ก็ยังโอเคอยู่ถ้าไม่ได้เจอตัวแก้ทางมันหนักจนเกินไปหรือว่า โดนขังอยู่ในเลนนะครับ โดนขังอยู่ในเลนเช่นโอ้ทั้งป่าเขามาต้อมเลนเราหรือว่า offlane ก็แบบ โอ้ไม่เชิงหนาใส่เราจัดตัวแก้ทางอะไรอย่างเงี้ย
See the battlefield's merit.
ดับกันมาดีๆนะผมแค่ตอนนี้ผมแค่ดับตาม comp เลยเอามาถลุงใน fight นะครับเอามาระเบิดไฟ โอเค เพื่อนหิวไอทีโอ้โหเพื่อนรักฉัน แล้วซ้ายโอ้ขวาแตกแล้วซ้าย ไงซี รอเล่น <laughs> เสีย flicker ครับ แต่จริงโจ๊กเกอร์แปะเราได้นะคือแปะเราอาจจะตายได้เลยนะครับ เมื่อกี้เข้าไปก็กะจะแบบ แอบโยนนิดนึง แอบฮานิดนึง โอเคคือหลอดนี้เรากลับครับ คราวนี้ผมขึ้นเป็นดาบแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็จะขึ้นเป็น Blade of Eternity เลยครับ เพราะตอนต้นเกมผมไม่รู้ว่า เราจะได้นำสักแค่ไหนหรือว่าเราจะทำได้ดีต้นเกมขนาดไหนนะครับ ได้ว่าเกมมันทรงๆอย่างเงี้ยผมจะออกของกันมาชิ้นหนึ่งอาจจะสู้องสู้อ้อยอะไรยากอาจจะไฟ5ในอ้อยมันโหดเข้ามาทีตายอะไรอย่างงี้นะ ก็ลองชั่งน้ำหนักในการ แก้สถานการณ์ไอเทพดูแล้วตัวนี้แล้ว 2,200 1,900 2,200 1 2,200อุ้ยลดไป300ป้อม น่าจะยากว่ะ เราน่าจะเหลี่ยมป้อมนี้ยากครับ
Like the glow of the blazing sun.
เราไปหา Blade of Eternity ก่อนเลยเกย เลยเกยแล้วเลยแล้วกัน
The sword falls to settle the universe.
ปึ๊บ เอา
Bright and clear,
มันไปชินชาในการกดค่ะ
like the glory of the bright moon.
แบบว่าสับของผมเห็น Blade of Eternity แล้วผมกด <laughs> What
The heart and clear and bright, like the glow of the blazing sun.
What bro โอ้โห ตายแล้ว
And clear,
โอ้ตายแล้ว
like the glory of the bright moon.
โอ้ยจะสวด ไปหมดแล้วสมองโอ้ยขอบคุณครับ เฮ้
Bright and clear,
ไม่น่ามือไวเลย
like the glory of the bright moon.
โอ้โห มือไวเกินสมองตามไม่ทัน อันนี้ที่เขาบอกว่าให้พูดก่อนคิดนี่ครับอันนี้นิ้วแม่งไปก่อนสมอง เจริญเบรกฟาสโชว์เลยเว้ยเฮ้ย เพื่อนหิวให้เล็กน้อยเพื่อนก็หาคลิปตีเพื่อนก็เชื่อมครับแบบว่ามึงก็ไปยืนให้
Travelers crossing for the journey home.
คลิปมันตีหน่อยกูก็เล็งให้อยู่ สมองไปหมดแล้วเขินเลย ต้องมาหา Blade of Eternity กันใหม่ขาดอีก
And bright, like the glow of the blazing sun.
100 กว่า บาท ขาดอีก 50 1,400ครับ 1,400 1,400 1,400คีเลนขอตอนนี้เราได้เลยเราได้เบรก
Clear and bright,
ได้คืนมาแล้ว
like the glow of the blazing sun.
โอเค
And clear,
มันใช่เรื่องไหมครับเนี่ย
like the glory of the bright moon.
เฮ้ยทำเลน
Willing to give up this body, bright and clear,
ถูกเราได้ป้อม เราไม่สนใจครับแดงเข้า
the glory of the bright moon.
มา คราวนี้เราก็จะได้3ทางแล้วนะครับเพื่อนๆเราอาจจะไม่ใช่ตัวดักทางมูลาดได้ดีสักเท่าไหร่แต่เรื่องของการที่เรามีโบลิตี้สูงหรือว่าการเคลื่อนไหวพลิ้วไหวดัง สายน้ำ
Does not diminish.
เราทำได้สำหรับยีน่า ก็หาดูนะครับ
The sun and the moon pass through the sky.
เข้ามูลาดได้ หาร่างทรายมูลาดได้
The rivers and seas carry the land.
ก็ถือว่าเป็นอัน จบ แต่มันยากหน่อย
An ally has been defeated.
แต่คนเล่นเป็นๆแล้วคือทิ้งไว้แบบประมาณหลาหนึ่งเลยนะประมาณกิโลหนึ่งอะ <laughs> เราได้แบบประมาณ800เมตรเอ้ย500เมตรเขาทิ้งไปกิโลหนึ่ง เป็นหลังสวย ตอนนี้เขามาลาด ช็อตอย่างเทพ แล้วไปกันต่อที่ซ้าย มันจะตามมูลาดไม่ค่อยทันครับแต่ว่าปุ๊บ2สโลแล้วสะบัดด้วยอันตี
Dispel the surrounding smoke.
อันนี้ก็เรียกว่าเก็บซาก แม่ในทางนี้ Special Force
Bright and clear,
เขาเรียกว่าเก็บซากหรือว่า Point Blank หรือว่าการ
like the glory of the bright moon.
เล่น FPS ทั้งหลาย <laughs> รอแดด
Clear and bright,
รอสตันเลย
glow of the blaze.
ตามสู้ตะแข่ง
Fire.
เห็นไฮไลท์ แบบว่า Garena เขาชอบทำไฮไลท์ใช่ไหมเวลาเล่นยีน่าอะไรเงี้ยกดข้าม ตายแล้วกด ulti stun ได้นะครับ stun ได้เลยประมาณนี้แล้วกันสำหรับยีน่าใน patch ปัจจุบันก็ยังเป็นตัว offlane ที่ โหดพอสมควรถ้าไม่ได้โดนขังในตัวเลนมากเกินไปหรือว่าเล่นลำบากในเลนนะครับโดนแบบ2รุม1เยอะเกินไปหรือว่า1ต่อ1อะไรอย่างนี้เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับยีน่าในคลิปนี้นะครับช่วงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีครับผมกับยีน่าระเบิดไฟในคอมนี้